สวัสดีค่ะ พบกันคือเก่าค่ะ กับสาวนิดช่องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะสาวนิดสิพาพี่พาน้องมาเพาะเม็ดเหลียงค่ะ เม็ดเหลียงนี่น่าจะขึ้นได้ทางภาคใต้ค่ะพี่น้อง เพราะทางอีสานเฮาก็บ่มีเหนือเฮาก็บ่มีค่ะสาวนิดก็เคยได้กินละค่ะ เป็น เขาเอิ้นว่าต้องเพาะเนาะค่ะ เพาะกิน เมล็ดกินใบอ่อนของเขาค่ะ รสชาติก็สิคล้ายๆสตอค่ะพี่น้อง มีความกรอบความแข็ง เราก็สิเพาะอันดับแรกค่ะเราก็ต้องตัดเป็น หัวเม็ดเหลียงค่ะ มันจะมีขอบเลยค่ะ เป็นขอบๆนี่เราก็สิตัด หัวให้ถึงขอบเม็ดเหลียงค่ะ ใส่เป็นมีดตัดเล็บเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าใส่เป็นครีมเป็นหยังก็ได้ค่ะ แต่ซานี่สิใส่เป็นมีดตัดเล็บ ตัดส่วนหัวออกค่ะ ส่วนหัวของเม็ดเหลียง ก็จะเป็นลักษณะ เว้าๆเลยค่ะ ข้างบน เป็นสีแดง อันนี้ทาง ก้นเนาะ อันนี้ทางหัวค่ะพี่น้อง เขาก็สิตัดส่วนหัวออกให้ถึงขอบนะคะ หลังจากที่เขาตัดหัวเม็ดเหลียงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เขาก็สิทำการ แช่น้ำค่ะ แช่น้ำไว้1 คืนเนาะจ้ะ ตอนนี้เขาก็แช่เม็ดเหลียงในคืนหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นหลอกขาบออกเนาะค่ะ เม็ดเขียวๆก็ สิมีหากออกมาค่ะ หลังจากนี้เขาก็สิ ใส่ผ้าขาวไว้ค่ะ ประมาณ3 มื้อเขาก็สิมาแกะกันค่ะพี่น้อง อันนี้แช่ได้1 คืนจ้ะ มัดค่ะพี่น้อง มัดน้ำผ้าขาวเลยค่ะ หลังจากนี้ซันนี่ก็สิเอาไปใส่ในกระติกค่ะ กระติกน้ำเนาะ ให้อุณหภูมิคงที่ค่ะ ให้เขางอกไวๆค่ะ ประมาณ2-3 คืนค่ะเราก็สิมาเปิดเบิ่งเนาะค่ะ เป็นกระติกเก่าที่บ่ได้ใส่แล้วค่ะเราก็สิปิดไว้3 คืนเราสิมาเปิดกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่เลี้ยงก็ได้3 คืนแล้วค่ะพี่น้องเราก็สิมาแกะนำกันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เป็นฮากออกมาแล้วค่ะ เฮาก็สิแกะเปลือกออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนที่กินค่ะ จะเป็นต้นอ่อนเนาะค่ะ ของเม็ดเหลียงค่ะ เป็นสีเขียวๆ จังซี้ค่ะ มีรสชาติเหมือนสะตอค่ะ คล้ายกันมากค่ะ กรอบๆ เดี๋ยวเฮาก็สิไปแกะกันเลยจ้า พอแกะออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ เอาไปผัดไปแกงค่ะ หรือว่ากินดิบก็ได้ค่ะ กับน้ำพริกกะปิ หรือว่าตำบักหุ่งค่ะ ส่วนตัวนี้สาวนิดก็สิเอาไว้อีกประมาณสักคืนหนึ่งค่ะ ให้เขางอกให้หมดก่อนเนาะ แล้วเฮาสิมาแกะต่อค่ะพี่น้อง จะใดก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกๆ การรับชมเด้อจ้า ที่มีให้อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ